คนที่มึงให้กูตามหา ฆ่าตัวตายทั้งคู่ ในวันเดียวกัน
ผมเริ่มมั่นใจ ว่าผม คือกร คนที่ยิงตัวตายคนนั้น
จันเอ๋ยจัน
พี่บอกพี่จะอยู่กับอินไม่ใช่หรอ
ขอแกง ขอแหวนทองแดง
อินรักพี่นะ
ขอช้างขอมา ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง
ด้ายแดง จะนำพาให้เธอทั้งสอง มาพบกันอีก พ่อขอฝากน้องด้วยนะ น้องคือแก้วตาดวงใจของพ่อ
พามมีสิทธิ์เลือกที่จะเจอ หรือไม่เจอก็ได้นะ แต่ไม่ว่าพามจะเลือกทางไหน พี่จะอยู่ข้างพามเสมอ
จริงใช่ไหม อินคิดถึงพี่ อินคิดถึงพี่
ไม่ว่านานแค่ไหน
ลูกชุบดวงดาว ปั้นยากมาก พี่กรณ์ลองชิมดู
ให้เธอจงจำสายตาคู่นี้มัน
อย่าโกรธพวกคุณพ่อเลยอิน
มีวันเปลี่ยนแปลงไป
พวกเขาเจ็บมานานเหลือเกินแล้ว
ฉันเป็นของเธอ
พี่สัญญา
เธอคนเดียวเท่านั้น
ว่าจะหากันจนเจอ
นี่ไง พี่เจอแล้ว ตามสัญญา
ห้าม คนนู้นเลย เด็ดจริง
Take your mark ไป กลับบ้านได้แล้ว
เชี่ย
ทำอะไรครับ เปล่าครับ
ดูสิ มือพี่ดินใหญ่กว่าหน้าผมอีกอะ
อย่าอ้อนมากได้ไหม เดี๋ยวไม่ได้ลุกหรอก
ทำอะไรน้องครับพี่ดิน
ขอนอนด้วยดิ โอ้ยเกียวอิน
I became the จนวันที่ได้พบเธอเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยห่างไปไหน
กุญแจสำรองห้องผมรักษาไว้ให้ดีนะครับ
พี่สัญญา จะรักษาเป็นอย่างดีเลยแหละ